สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เช้าวันนี้ น้ำผึ้งและคุณอาแนทก็กลับเข้ามาในเขตโอลด์ทาวน์ของเมืองซาวส์บวกกันอีกครั้งนะคะ เพราะจุดหมายที่สำคัญของเราในวันนี้ก็คือ Fortress Hohensalzburg หรือป้อมปราการ Hohensalzburg นั่นเองค่ะ ภาพของป้อมปราการโดดเด่นบนยอดเขา กลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองซาวส์บวกไปแล้วนะคะ ใครที่ได้มาชมเมืองนี้ แล้วไม่มีภาพถ่ายของโฮเฮนซาวส์บวกกลับไปด้วย ก็เหมือนมาไม่ถึงที่นี่ล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปที่ด้านบนนะคะเขาเรียกว่าโฮเฮนซาเบิร์กนะคะ มันก็จะเป็นจุดที่สามารถมอง ซาวส์เบิร์กได้แบบ สวยงามที่ในมุมสูง แล้วก็เป็นจุดที่เขาไปถ่าย The Sound of Music ด้วยค่ะ โหแถวนี้ยาวมากๆ แต่เราไม่ค่อยกังวลใจนะคะ เรามีบัตรนี่ เดี๋ยว
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถแทรม
ใช่ค่ะ ก็คือ tram เนี่ยก็พูดภาษาไทยเนี่ยก็คือรถรางนะคะ ที่จะขึ้นไปบนโฮเฮนซาวส์เบิร์กนะคะ
ว่ากันว่าเส้นทางรถรางเคเบิลที่จะพาเราขึ้นไปชมป้อมปราการโฮเฮนซาวส์บวกนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางรถรางเก่าแก่ที่สุดของออสเตรียเลยล่ะค่ะ แค่อึดใจเดียว น้ำผึ้งกับคุณอาแนทก็มาถึงสถานีด้านบนแล้วล่ะค่ะ
เรามองไปข้างล่างเราจะเห็น
เมืองซาวส์บวกนะคะ
ซา หมดเลยนู่นไงเห็นแม่น้ำซาซักไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
ที่ตึกใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นฝั่งโรงแรมอาชัดที่เราพัก
ค่ะ
ตึกเก่าๆก็คือฝั่งโอทาว
จุดนี้เราสามารถเดินเล่นชมทิวทัศน์มุมสูงของเมืองซาวส์บวกได้อย่างกว้างไกลเลยนะคะ
ส่องกล้องดู เสีย หนึ่งยูโรห้าสิบ เขาเขียนด้วยนะ ถ้าเผื่อเกิดใส่เหรียญ อื่นที่ไม่ใช่ที่เขาบอกนี่ เขายึดเลย
โฮเฮนซาวส์บวกแห่งนี้นะคะ ทั้งเป็นป้อมปราการและปราสาทที่พำนักของเจ้าชายอาร์คบิชอปในสมัยก่อนค่ะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด โดยเจ้าชายอาร์คบิชอปเกปฮาร์ดฟอนเฮลเฟนสไตน์ และได้รับการต่อเติมเรื่อยมาจากผู้ครอบครองอีกหลายท่านค่ะ ที่นี่จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์แสดงพลังอำนาจทางโลกของอาร์คบิชอปประมุขทางธรรม ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองในสมัยนั้นค่ะ
มองไกลๆตรงนู้นเนี่ยค่ะ ตามที่เพิ่งชี้ไปเราจะเห็นเหมือนเป็นปราสาทอยู่ เนี่ยนะคะ อยู่บนเขาเนินเตี้ยๆน่ะตรงนั้นน่ะ ก็จะเป็น museum อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในซาวส์บวกนะคะ ก็บอกว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดชมวิวได้สวยงามอีกจุดหนึ่ง เพราะว่ามันสามารถที่จะมองเมืองซาวส์บวกได้แบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถเห็น โฮ เห็นโฮเฮนซาวส์เบิร์กด้วย ตรงจุดนั้น
ป้อมปราการนี้มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มายาวนานคู่กับเมืองซาวส์บวกค่ะ ภายในมีนะคะทั้งตำหนักใหญ่ โบสถ์ บ่อน้ำโบราณ ปืนใหญ่ ค่ายทหาร และห้องคุมขังนักโทษค่ะ เมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เจ้าชายอาร์คบิชอปโวล์ฟเดทริชฟอนเรอิตนาว ผู้สร้างพระราชวังมิราเบล ก็ถูกจับมาคุมขังอยู่ที่ป้อมโฮเฮนซาวส์บวกแห่งนี้ จนกระทั่งเสียชีวิตในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
เจ้าของห้อง
อืมฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โห มีการทักทาย
I am Bishop Wolf
อืม
Dietrich เป็น Bishop นะ
โอ้ บิชอปนะคะนี่บิชอปนะคะ
เป็นห้องที่ที่แสดงอารยธรรมโบราณนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในจะมีเครื่องเครื่องแต่งกายโบราณ เราเข้าไปถ่ายรูปได้แล้วก็จะมี puppet
แล้วก็จะมีออม puppet ก็คือหุ่นหุ่นกระบอกโชว์นะคะ
มี puppet ค่ะ ใช่ ใช่เนี่ยเจ้าของห้องไหม เป็นเครื่องแต่งกายโบราณในสมัยก่อนที่เป็นมีนักรบ
ค่ะ อืม สมัยนั้นเนี่ยจะแต่งกายยังไง แล้วก็สมัยนั้นนะแบบจะมีสงครามมีอะไรด้วยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ก็แต่งกายการแต่งกายของทหารนักรบสมัยก่อน
เข้ามาภายใน Marionette Museum แล้วรู้สึกได้เลยนะคะว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นชักสายเชิดที่น่าสนใจมากค่ะ หุ่นชักสายเชิดแบบนี้ถือเป็นศิลปะเก่าแก่อีกอย่างหนึ่งของออสเตรียเลยนะคะ นอกจากจะได้ชมตัวหุ่นมากมายหลายแบบที่รวบรวมมาจัดแสดงไว้ที่นี่แล้ว ยังแบ่งโซนให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานกันอีกด้วยค่ะ
โอ้ อ่า
ดูสิ Wolf Dietrich หนึ่งห้าห้าเก้าถึงหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมเขาเขาทักทายข้างหน้าแต่เขาทักทายข้างหลังนี่คนละเรื่องกันเลยนะ
อืม
ถ้าหนูอยากแต่งกายแบบสมัยก่อนหนูก็เข้าไปข้างใน
ค่ะ
ตรงนั้นเห็นไหมที่เขากำลังถ่ายเนี่ยมีหุ่น ผู้ชายผู้หญิง
อืม เพิ่งจะถ่ายรูปเป็นสาว ที่ เรียกว่าเป็นสาวโบราณของที่นี่ เอ๊ะ หรือเราจะเป็นทหารดี
ภายในป้อมปราการนั้นนะคะแบ่งพื้นที่เป็นห้องต่างๆมากมายและจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจทั้งนั้นค่ะอาแนทพาน้ำผึ้งเดินชมอยู่นานแต่ก็ไม่รู้สึกเบื่อเลยนะคะ
ก็จะเป็นนี่เขาจำลองตึกจริงๆ นี่ทำจากกระดาษนะ
เป็นโมเดลของโฮเฮนเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าโฮเฮนซอสเบิร์ก
เขาจัดแสดงเป็น พิพิธภัณฑ์ให้คนได้รู้ว่า สมัยก่อนเนี่ยนะคะพวกทหารเนี่ยเขา มียศแล้วซึ่งเป็นต้องติดยศอย่างไรเป็นยังไงนะคะ
โปรแกรมของของของการแสดงคอนเสิร์ตของที่เนี่ย
เพราะมันจะมีอยู่เรื่อยๆ
เปิดให้ เขาจะมีโปรแกรม ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าซาลซ์เบิร์กนี่เป็นมีสถาบันดนตรีคือโมซาร์ทเทียม คนไทยก็มาเรียนนะ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยก็มาเรียนที่นี่
แล้วก็ก็ก็จะมีเอ่อจัดแสดงเป็นระยะระยะนะคะ
ใช่ใช่โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ก็จะมี Summer Music Festival
อืม
จุดเด่นๆที่น่าตื่นตาตื่นใจเห็นจะเป็นบริเวณที่พำนักของเจ้าชายอาร์คบิชอปซึ่งประดับตกแต่งด้วยไม้และทองทั้งบนเพดานและผนังแหม อดนึกถึงภาพเมื่อหลายร้อยปีก่อนไม่ได้ค่ะว่าคงจะงดงามอลังการยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
Die Golden Stube
สตู
ห้องสีทอง
สตูสตูเบ้สตูสตูเบ้อย่างเงี้ย
Stube ห้องสีทอง
ห้องสีทองอระอร่ามเห็นไหม
สวยค่ะ
โอ้ย ปวดอึ
จริงเหรอ
จริง
ทำไงอะ
ปวดอึ
แล้วทำไง
ปวดอึ
เอาเอาเอาแล้วทำไง
ปวดส้วม
อุ้ยตายแล้ว ส้วม <laughs> แต่เมื่อกี้นี่อ่าเล่นมุกเมื่อกี้นี้เนี่ยตกใจนะนั่นน่ะโอ้โหนึกว่าท้องเสีย
ปัจจุบันโฮเฮนซาวส์บวกได้รับการยกย่องว่าเป็นป้อมปราการในยุคกลางที่ยังคงเหลือความสมบูรณ์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปอีกด้วยค่ะ
ตรงนี้แหละจำได้นี่ คุณผู้ชมคะน้ำเพิ่งจำได้เลยนะคะเนี่ยว่าที่บริเวณนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง The Sound of Music นะคะเขามาถ่ายเพิ่งจำเนี่ยแหละค่ะบันไดทางลงเนี้ยอืมได้จากจุดนี้นะคะเราสามารถมองวิวของเมืองซาลซ์เบิร์กเนี่ยนะคะได้สวยงามมากๆได้ทุกมุมเลยโดยเฉพาะนะคะ มุมนี้ค่ะ โฮเฮนซาลซ์เบิร์กนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราไปอยู่บนนู้นใช่ไหมคะที่ตรงป้อมนู้นเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ย เรามาอยู่ที่ตรงนี้ และแม่น้ำที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็คือแม่น้ำซาลซักนะคะซาลก็แปลว่าเกลือค่ะ ที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นเมืองเก่าด้านนู้นเป็นเมืองใหม่
ชมทิวทัศน์ของเมืองนี้ให้เต็มตากันอีกหน่อยนะคะ เพราะได้เวลาที่น้ำผึ้งกับคุณอาแนทต้องอำลาซาวส์บวกกันแล้วค่ะ เย็นวันนี้เราก็จะเดินทางกันต่อไปยังมอนเซ่ค่ะ เพื่อไปตามรอยภาพยนตร์ในดวงใจกันต่อ
อาขาขอบคุณอามากเลยนะคะ ที่อาพาหนูมาที่เมืองมอนเซ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนูไม่คิดว่ามันจะน่ารักขนาดนี้ และเป็นเมืองที่แบบเพราะว่ามันเหมือน เมืองตุ๊กตาที่แบบว่ามันมีสีสันมองไปทางไหนก็ดูน่ารักไปหมดแม้กระทั่ง โบสถ์เนี่ยนะคะโบสถ์เนี้ย
โบสถ์นี้ชื่อบาซิลิกาเซนต์มิเชล
น่ารักมากเลย แล้วก็โบสถ์นี้ก็สวยงามมากด้วย
โบสถ์นี้เป็นเป็นหนึ่งใน road map ที่คนไทยจะมาเที่ยวกันด้วยนะคะและทีนี้ถ้าเกิดหนูมองรอบๆมองมองรอบๆเห็นไหมคะ เมืองสวยงามบ้านเรือนเนี่ยสวยงามหนูจำไว้นะว่านี่นี่ตึกตรงนี้เป็นสีอะไรเดี๋ยวหนูจะไปตามร้าน souvenir shop ตรงนี้แหละหนูจะเห็นในโปสการ์ด
ค่ะ
เขาถ่ายรูปตรงนี้ขายอันนี้ถือว่าเป็น vision ที่ดีของเขาเรียกว่าอะไรอบตของที่นี่
ค่ะ แล้วก็บอกว่าเพิ่งดูแล้วนะคะร้านรวงเขาจะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นึกถึงใครไหมนึกถึงท่านแม่ไหมท่านแม่จะโปรดมากเลยอย่างเงี้ย
แม่นี่เป็นคนที่ชอบแบบอะไรเล็กๆมากๆเลยน้ำพึ่งว่านะคะเดี๋ยวเราเดินไปที่ตรงโบสถ์ดีไหมคะเราเข้าไปดูด้านในโบสถ์นะคะค่ะ
บริเวณที่ตั้งของมหาวิหารเซนต์ไมเคิลแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ตั้งแต่คศเจ็ดร้อยสี่สิบแปดเลยทีเดียวค่ะ แต่ตัวอาคารสถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะสร้างขึ้นมาใหม่หลังจากที่เคยถูกไฟไหม้เสียหายหมดทั้งหลังค่ะ การตกแต่งภายในมหาวิหารแห่งนี้เพิ่งได้รับการบูรณะปรับปรุงครั้งล่าสุดเมื่อปีคศสองพันแปดนี้เองแต่ขอบอกเลยนะคะว่ายังคงความสง่างามและน่าเลื่อมใสศรัทธาจริงๆค่ะ แท่นบูชาที่มีอยู่หลายจุดนั้นก็แลดูมีมนต์ขลังและประณีตอย่างมากโดยเฉพาะแท่นบูชาสูงสุดที่อยู่ตรงด้านหน้านั้นถูกสร้างมาเกือบสี่ร้อยปีแล้วนะคะ น้ำผึ้งยังจำได้ติดตาเลยค่ะว่าเป็นฉากสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง The Sound of Music ตอนที่พวกเขามาประกอบพิธีแต่งงานอันแสนโรแมนติกในโบสถ์แห่งนี้ค่ะ
ขอพรหรือยัง
ขอพรแล้วค่ะอา เขาบอกว่าทุกศาสนานะคะ สอนให้คนเป็นคนดี
อืม
เราไปอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
ต้อง
เราก็เคารพท่านก็เนี่ยค่ะ เราก็ไหว้เหมือนชาวพุทธอะนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนพุทธใช่ไหมคะ แต่เราก็นับถือก็คือเลื่อมใสท่านนะคะก็ เหมือนชาวพุทธค่ะ <laughs>
ก่อนจะกลับออกจากเมืองมอนเซ่ เราก็แวะไปชมวิวริมทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆกันสักหน่อยค่ะ เสียดายที่มีเวลาไม่มากนะคะ เพราะต้องรีบเดินทางต่อไปยังกรุงเวียนนาก่อนที่จะมืดค่ำไปซะก่อน รับรองว่าคราวหน้าจะต้องหาโอกาสมาล่องเรือในทะเลสาบแถบนี้สักครั้งค่ะ และเราก็ได้เวลาเดินทางกันต่อเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกรุงเวียนนาสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้เดี๋ยวพึ่งต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ